ช่างที่เขาซ่อมกล่องเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันนะครับ ช่างเขาก็บอกอาการเดียวกันหมดนะครับว่า Nissan Frontier YD25 นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มไฟฟ้านะครับ ลูกค้าเข้ามาบอกว่ามันอืดแล้วก็ วูบไปนะครับ เวลาเราขับไปมันวูบนะครับเร่งไม่ขึ้น แต่ว่าสตาร์ทยังไม่มีควันขาวนะครับอันนี้ก็เลยแจ้งลูกค้าว่าต้องซ่อมปั๊มนะครับ มี2ทางเลือกก็คือซ่อมปั๊มกับเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ว่าราคาเปลี่ยนผมไปถามเซียงกงมาแล้ว เขาไม่รับประกันนะครับ รับประกันแค่5วัน10วันก็เลยไม่ซื้อนะครับ เพราะว่า แค่นั้นเขาไม่เรียกรับประกันนะครับนั้นเขาเรียกแค่ ซื้อมาถ้าใส่ไม่ได้ก็เอาไปคืนเฉยๆนะครับ ทีนี้ก็เลยแจ้งซ่อมไปนะครับ เพราะว่าราคาซื้อกับราคาซ่อมก็ไล่เลี่ยกันนะครับการรื้อของเราก็ เราจะ ไม่ได้รื้อแบบพวกท่อไอดีออกนะครับ จะรื้อแค่ฝาหน้าแล้วก็ อุปกรณ์ส่วนควบนะครับ ก็คือพวกโซ่นะครับ โซ่ไทมิ่ง แล้วก็พวกรางพวกอะไรนะครับ อันนี้เราก็แค่ถอด น็อตรอบนี้นะครับ มันจะเป็นน็อต ยึดเพจปั๊มไว้นะครับ แล้วก็ยึดปั๊มข้างในนะครับ ข้างหลังก็จะมีถอดขานะครับ ถอดขายึดปั๊มตัวขาประคองปั๊มข้างหลังนะครับ ตัวแป๊บเราก็ไม่ได้รื้อนะครับ ไม่ได้เอาออก ก็จะมีท่อน้ำที่มันวนมาตรงนี้ครับ ก็จะมีแป๊บน้ำครับตัวหนึ่งวนมาตรงนี้ แป๊บน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ก็เอาแค่นี้ครับ แต่ก็ มันจะ รื้อไม่เยอะแต่มันจะรื้อยากหน่อยนะครับ ปั๊มก็ถอดมาเรียบร้อย อันนี้ก็ มันปอกหมดแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมถาม ช่างที่เขาซ่อมปั๊มแล้วครับ เขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันนะครับ ที่แบบ ตามในคลิปตามอะไรที่เขาบอกว่ามัน สายมันปอกแล้วมันแตะกันนะครับ อันนี้ช่างเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มีความรู้นะเรื่องกล่องตัวนี้ ว่ามันจะเกี่ยวกันไหมแต่ช่างที่เขาซ่อมกล่องเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันนะครับ มันจะแตะกันมันก็เร่งได้ติดได้เหมือนเดิมนะครับ มัน เป็นเหมือนแค่สายสัญญาณอะไรนี่แหละ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่ชัวร์นะครับ อุปกรณ์ส่วนควบที่เราถอดก็มีแค่นี้ครับ แล้วก็จะมี ขาคันเร่งนะครับ เราต้องถอดส่งไปให้เขาด้วยนะครับ เพื่อเช็คให้รอบเดียวก็คือจะชัวร์เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องรื้อหลายรอบนะครับ คราวนี้ลูกค้าเขาไปแก้อาการมาหลายที่แล้วนะครับ ก็คือเขาไปเปลี่ยนปั๊มแยกมาแล้วนะครับ เขาไปถามมาหลายที่แล้วนะครับ ช่างเขาก็บอกอาการเดียวกันหมดนะครับ ว่ามันจะเป็นที่ปั๊มนะครับ รุ่นนี้มันจะ ปั๊มมันชอบเสียนะครับ ตัวปั๊มไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่เป็นเครื่องนาวาร่านะครับ เป็น YD25 ของ Frontier นะครับ เป็นปั๊มไฟฟ้า แต่ว่ารหัสเขาจะเป็นรหัส YD25 เหมือนกันนะครับ ตัวปั๊มไฟฟ้านี่เขาจะชอบมีปัญหานะครับ เหมือนกันครับ พวก อีซูซุที่เป็นปั๊มไฟฟ้าก็กล่องก็ชอบพังเหมือนกันครับ มันจะเป็นตัวทดลองของเขานะครับ เขาก็ รับ ตามสภาพไปครับ คนที่ซื้อก่อนก็ จะมีแบบ ช่างบางอู่เขาก็จะมาแปลงเป็น ปั๊มสายนะครับ อันนั้นผม ไม่เคยทำนะครับ แบบนั้นไม่เคยทำนะครับ เห็นแบบ ช่างบางคนเขาบอกว่าถ้าแปลงแล้วก็ ควันมันจะเยอะนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับองศาการฉีดหรืออะไรนี่แหละครับ เขาบอกว่าแปลงไปแล้ว ปั๊ม มันจะควันนะครับ ถ้าแปลงไปแล้วมันจะควันนะครับ จะมีควันเยอะ ตรวจสภาพไม่ผ่านหรือเข้าด่านไม่ผ่านนะครับ แบบนั้น อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ไม่เคยแปลงนะครับ ได้ยินแต่ช่างเขาพูดต่อกันมานะครับ ว่าบางคนเขาก็ ชอบแบบ ง่ายๆก็คือไปแปลงเป็นปั๊มสายนะครับ อันนี้แล้วแต่เจ้าของรถนะครับ เราไม่ก้าวก่ายความคิดกันนะครับ อันนี้ไว้เดี๋ยวปั๊มเข้ามาปั๊มแบบไปซ่อมปั๊มเสร็จแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะครับ
2,000 years later.
อันนี้ปั๊มก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบนะครับ เราก็ส่งขาคันเร่งไปด้วยนะครับ ทางร้านเขาก็ เซตองศาให้ใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้กล่องไม่ได้เสียนะครับ ทางร้านเขาบอกว่ากล่องไม่ได้เสีย แต่ว่าจะเป็นที่ลูกสูบภายในนะครับ เขาทำการซ่อมให้ก็เปลี่ยนโซลีนอยด์พวกวาล์วข้างหลังนี้ให้นะครับ เดี๋ยวเราทำการประกอบขึ้นแล้วก็เทสดูนะครับ ว่าจะโอเคไหมใช้ได้ไหมนะครับ แล้วก็สำหรับการประกอบนะครับ ตัวนี้มันจะมีเดือยให้เราเสียบแบบ ตัวที่มันล็อก ไว้นะครับ ให้มัน อยู่กับที่นะครับ มันจะได้แบบไม่เคลื่อนนะครับ ตัวนี้มันน่าจะสามารถใส่ได้แบบทุกทางนะครับ ทำให้สังเกตดีๆนะครับ มันจะมีรูสำหรับล็อกอยู่นะครับ จะเป็นรูอย่างนี้นะครับ ไว้ล็อกนะครับ แล้วคนที่ไม่รู้นะครับ ช่างคนไหนที่เขารู้แล้วก็รู้ผ่านไปครับ ให้สำหรับคนที่เขายังไม่รู้นะครับ หรือเจ้าของรถนะครับ ที่แบบอยากจะทำเองอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่แนะนำหรอกนะครับ เผื่อแบบมันพลาดแล้วก็ จังหวะไม่ตรงอะไรก็เสียหายเยอะอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับน็อตยึดปั๊มมันจะเป็น หัวดาวอย่างนี้นะครับ อยู่ข้างใน3ตัวนะครับ มันจะพอดีกับประมาณเบอร์10หรือเบอร์12นี่แหละนะครับ แต่ว่ามันจะขันไม่ออกนะครับ มันจะเป็นรู้สึก เหมือนมันรูดนะครับ เราต้องใช้ บล็อกพิเศษนะครับแล้วบล็อกพิเศษก็จะเป็น 22 นะครับ ตัวนี้มันจะ สวมเข้าพอดีนะครับ ไปประกอบกันเลย โซ่ราวลิ้นนะครับ ตัวของแคมข้างบนครับ มันจะมี สีนะครับ เห็นไหม
อยู่ไสวะ
โซ่มันจะเป็นสีนะครับ มันจะต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ
สีดำๆอะ
นี่สีดำๆนี่นะครับ มันจะมีสองตัวนะครับ ส่วนตัวเหลืองนี่ก็จะใส่ มาร์กปั๊มข้างล่างนะครับ อันนี้คือใส่ตรงมาร์กนะครับ นี่มันจะมีจุดนะครับ แคมไอเดียเสียมันจะมีจุด แล้วก็ใส่ โซ่คล้องเข้าไปเลย มันจะ มีสีที่มันต่างกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้เห็นไหม แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ไม่ยากนะครับ แต่ก็ไม่ง่าย แล้วก็ข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นจุดนะครับ เห็นไหม ก็จะเป็นจุดนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นข้อเหลืองนะครับ ต่อนะครับ คราวนี้ก็ ติดเครื่องเรียบร้อยนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย นี้ติดเครื่องวอร์มไว้ก่อนนะครับ ไล่น้ำไล่อะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวเหลือออกไปวิ่งดูนะครับว่า สภาพการใช้งานมันโอเคไหมครับ มันเร่งได้เร่งขึ้นไหมนะครับ คราวนี้มาก็เร่งไม่ขึ้นเลยนะครับ เหยียบจมก็วิ่งได้แค่80นะครับ ระยะ ทางก็ยาวอยู่นะครับ กว่าจะขึ้น80เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องออกไปลองเทสดูว่ามันจะวิ่งขึ้นไหมครับ อันนี้หน้าเครื่องมันจะมีเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่า ลูกปืนคอมแอร์มัน เสียนะครับลูกปืนคอมแอร์แตกนะครับ อันนี้เขาทำมาใหม่นะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย รันเครื่องดูว่ามีจุดรั่วจุดซึมไหมนะครับ ว่าที่เราประกอบไปมีน้ำมันรั่วหรืออะไรไหมนะครับ เดี๋ยวก็ออกไปวิ่ง test ดู ต่อครับ ส่งงานคันนี้นะครับ นิสสัน Frontier นะครับ เครื่อง YD25 กับอาการอืดเร่งไม่ขึ้นนะครับ อันนี้เราทำการไปวิ่ง test มาแล้วนะครับ ก็โอเคครับ วิ่งขึ้นได้100 กว่าอยู่นะครับ ความเร็วก็ขึ้น smooth ดีอยู่นะครับ ต่างจากตอนมาตอนแรกนะครับ คือ คันเร่งนี่แทบไม่รู้สึกนะครับ อันนี้เราไปวิ่ง test มาแล้วนะครับ ก็เลยมาจอดเช็คความเรียบร้อยนะครับ ว่ามีน้ำมันรั่วซึมตรงไหนไหมนะครับ คราวนี้ก็โอเคดีครับ เตรียมส่งงาน สตาร์ทไม่มีควันดำไม่อะไรนะครับ วิ่งโอเค คันนี้ทางร้านเขารับประกันให้ 7 เดือนนะครับสำหรับตัวปั๊มไม่เกี่ยวกับกล่องนะครับ เพราะว่ากล่องเราไม่เสียนะครับ ทางร้านเขาบอกว่าถ้ากล่องเสียก็คือสำหรับอาการกล่องเสียนะครับ รถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ แต่ว่าตัวเร่งอืดเร่งไม่ขึ้น น่าจะเป็นที่ระบบพวกปั๊มนะครับ ลูกสูบปั๊มหรืออะไรที่สร้างแรงดันให้หัวฉีดนะครับ มีปัญหานะครับ ต้องทำการเข้าอู่ตรวจเช็คนะครับ อันนี้เราส่งขาคันเร่งไปด้วยนะครับ ถ้าจะให้ชัวร์ถ้าใครจะทำก็เช็คขาคันเร่งด้วยนะครับ มันสัมพันธ์กันอยู่นะครับ ใครที่มีปัญหาก็ทำการเอารถเข้าที่อู่ตรวจเช็คดูนะครับ ให้ช่างเขาตรวจเช็คดูนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ฝากผลงานไว้เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม